สองคนขิดแล้วนะจ๊ะ นี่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 พยายามเลงอิซามิล่าก่อนนะอีตัวดี โอ้ my god ได้ไหมได้ไหมโอ้เข้ามาลึกเวอร์ แต่มึงจะไปไหน เย้ นี่ค่ะอย่างน้อยก็ตายนะ เก็บมันได้ไหม เก็บนางอาลีได้ไหม ต้องได้นะ เออ อย่างน้อยเก็บห้านี่คือพลิกไฟได้แล้วหนึ่งกลุ่มโอเคอ่ะอย่างน้อยก็เริ่มแล้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะ และในวันนี้นะคะ ฉันก็หยิบ Seraphine เนาะมาในตำแหน่งของ เอ พี ซี อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้เจอตัวกันซีน Seraphine แล้วนะคะหนึ่งตัวนะ นั่นก็คือนางซามิล่านั่นเองนะคะ คือ skill ปัดมันอะมันก็ปัด ultimate ของฉันได้เนาะมันก็จะแบบกันซีนฉันแล้วนะคะหนึ่งช่วงแรกๆ Seraphine ก็เก็บ creep ไปก่อน อืม โอเค อ่ะ โอ้ยาโอะ First Blood เลยเหรอ ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะ อืม นานๆทีจะเจอแบบยาสุโอะแบบ เออเล่นดีๆเนาะ แต่ว่าใดๆคือมันมาเวทป่าเราแล้วจ้า มาหน่อยมาหน่อย ก็คืออาลิไม่เห็น map เหรอโลก โอ้ my god โอเค มันแฟดหนีไปละ อาลิไม่มาน่ะ น่าเสียดายนะ แต่ว่าไม่เป็นไรป่าเราก็ไปเวทป่าเขาคืนเนาะ โอเค ไม่ได้หรอกถอยเลย อืม โอ้ โอเค ใจเย็นๆก่อนนะ ฉันขอเคลียร์คลิปก่อนไพไปไหนนะ ไพลอนไปไหน โอ้ my god ทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้นว่าจะไปฆ่านางได้ เมื่อกี้คือฉันใส่ skill กับ creep ไปแล้วไง ก็เลยแบบไม่มี skill สู้ต่อนะ โอเค ไม่น่าได้แล้วแหละ น่าจะแบบพลาดกันนะคะเมื่อกี้ แล้วก็คือเป็นความเล่นยากแล้วนะหนึ่ง อื้อหือ ก็คือยาโอะมาแกงกลางเลยนะคะ คือยาโอะนางเล่นเลนล่างนะ แต่ก็คือแบบอ่ะ มาแกงกลางเลยนะคะ โอ้ my god ยาโอะทีมเราก็คือคิวสนั่นมาก คือฉันฝากชีวิตไว้กับยาโอะได้ไหมตอนนี้ แต่คามิวก็คือตีบ้านสนั่นนะ เลิกห้าว เลิกเก็บ เลิกไปสู้นะคะ คือช่วงแรกๆก็เก็บคลิปไปก่อนเนาะ โอ้แพทิออนมา ไม่ได้กินหรอกค่ะ เห็นทันนะ เออ เก็บคลิปไปก่อนนะโลก มีตัวหลงหนึ่งอัตราค่ะอ่ะโอเคไพซันได้สวยค่ะ น่าจะขิดแล้วแหละ โอเค อ๊อฟโอเค ฉันหลบดึงลีโอนาได้นะ แต่ได้ไหม แต่ได้ไหม เอาไง เอาไง โอเค มันไม่ตามมานะ คือฉันอะยังไม่ค่อยอยากบวกเท่าไหร่นะ เพราะว่าเฉียวของชิ้นแรกฉันก็ยังไม่มีเลย ถอยไปก่อน ถอยไปก่อนอ๊อบโอเค ฉันแฟดหลบได้อยู่นะ แต่อย่างไรต่อ อย่างไร โอเค ไม่น่าได้ละอ่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถอยก่อนเนาะ ของชิ้นแรกฉันยังไม่มีเลย อืม ถ้าเราได้มังกรก็น่าจะเลิศนะ คิดว่าน่าจะได้แหละ เพราะว่าแพทิออนคือคิชไปแล้วนะคะ โอเค โออาลีมาว่ะ ชิบหายต้องหลบชามอาลีดีๆ ได้ไหม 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 นี่นะอันติไปเลย โอเค โอ้เลิศเลิศนะ อ่ะถือว่าได้มังกร แต่อย่างไรต่อ โอ้ my god ฉันไม่น่าได้อ่ะ ฉันต้องกลับละ ฉันต้องกลับละอ้ายเราโดนพระอาทิตย์ คือรอดไหม รอดไหมเออโดนชามคิชไปเลย โอ้โห ก็คือแบบไล่ไพเวอร์ โอ้ my god โอ๊บตายแล้ว ฉันโดนเลียวน่าจับ ไม่ได้ขยับเลยอะเมื่อกี้ ชิบหายละ ชิบหายของจริง ฉันว่ายาโอะที่คิวสนั่นก็ยังแพ้ให้กับการโดนลุมสกรรมนะคะ น่าจะขิดแล้วแหละยาโอะนะ อืม ก็ อย่าเพิ่งไปบวกเลยละกันนะ ตอนนี้ทีมเราไม่ได้ครบนะคะ โอ้ยังหลบได้อยู่ เอาไง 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 ได้ปะ ได้ปะ เน่ค่ะ อันติไปแล้ว โอ้ซามิล่าแฟดอีกแล้ว โอ้ จะได้ไหมเอ่ย น่าจะยังไงต่อ น่าจะยังไงต่ออ๊อฟโดนชาม ตายไหมวะ ไม่น่าตายหรอก โอเค ได้ไหม ได้สักตัวไหม คือสู้กันมาตอนนี้อะยังไม่ได้สักตัวแถม โยนให้เราตายแทน ไม่น่าเลยนะลูก โอเค ฉันรู้สึกว่าทำไมอาลีเหมือนเล่นชามแปลกๆอ่ะ คือเหมือนใช้ skill charm มั่ว โอ้ my god อ่ะฉันน่าจะตายละ โอ้ my god ซาเมล่าก็คือมี collector แล้วนะคะ ได้ไหมอ่ะ ตายละ double kill ไปละค่ะซามิล่าอ่ะ triple kill โอ้โห quad kill เอกเออเกิดขั้นสุดเนี่ยไง มันไม่ยอมกลับบ้าน shutdown มันเลยได้ปะโอเคอ่ะอย่างน้อยโยเนะก็ shutdown หล่อนได้จ้ะ เกมนี้ก็คือแบบ ไม่รู้อ่ะ ฉันรู้สึกว่ามันแบบมันแปลกมันผิดไปอ่ะ ฉันรู้สึกว่ามันแบบ เราต้องใจเย็นกว่านี้คือเพื่อนบวกกันสถานเดียวนะคะอ๋อเพราะว่าซามิล่าก็เกิดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยจะไปสู้แบบตรงๆฉันว่าเราทำไม่ได้อ่ะ น่าจะต้องแบบเล่นกับความอดทนเอานะคะ แต่เพื่อนเราทำไม่ได้ไงประเด็นเออไปบวกกันตลอดเลยอย่าโอะที่ว่าแบบเอาแล้วฉันได้คิวเฉยงง โอเค โอ้โยเนะระวังนะ เธอเอาได้ไหมนะ เห็นไหมว่า โอ้โห ฉันว่าไม่น่าได้แน่เลย โอ้ my god นางพายแล้วหล่อนจะไปดึงมาทำไม โอ้ my god หล่อนดึงมาฆ่าฉันเหรอเนี่ย โอ้โห เคจไม่น่ารอดแล้วนะ รอดไหมอะโยเนะ รอดอยู่ไหม รอดอยู่ไหมอ๋อฉันว่าไม่น่ารอดละ โดนดักเงาละ เคจและไงต่อ ฉันว่าฉันไม่น่าชมยาโอะเลยอะ พอชมปุ๊บแล้วรู้สึกแบบเหมือนอาถรรพ์มันทำงานไงก็ไม่รู้ ระวังมันดักอยู่ในพุ่มนะ ฉันว่ามันยังไม่ไปไหนหรอก อ๋อนี่ไงนางซามิล่าเต็มหน้าเลย เต็มคาราเบลเลยนะคะ ได้ปะได้ปะเก็บมันได้ก็ดีนะ โอเค ตายแล้ว แล้วฉันได้คิวนางซามิล่า โอเครอด โอ้ย โอ้ ไม่น่ารอดว่ะ ดูทรงละ อ่ะ โลกความสวย แต่ก็ไม่รู้จะช่วยอะไรได้ไหมนะ โอ้ย ulti สวยนะ เมื่อกี้ไอโอใน ulti สวย และอีกแล้วค่ะ อีกแล้วค่ะ แรงแคนเบอร์หนึ่ง โอ้ย ตาย โยเนลรอดไหม รอดไหม ได้ไหม โอริโอนาก็คือยังอยู่เลย อาริก็คือไม่ไหวแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> อาริคือไม่ไหวแล้วของจริง แล้วไงต่อไปอะโชว์หน่อยลูก โชว์สักหน่อย ไหวไหม ไหวไหม เอื้อ ก็เคจตามกันไปเลยนะคะ อืม ซามิล่าเลือดหน่อยมากนะ โอเค เย้อ๋อหอซามิล่าออก Quicksilver ละ มันล้าง ulti ฉันนะ เมื่อกี้ฉันเห็นทันอยู่ โอเค ก็เล่นยากไปอีกนะคะ นางซามิล่าก็คือได้ของกันซีนฉันเพิ่มนะ คือถ้าปัดยังกันซีนไม่พอนะคะ ออก Quicksilver มากันซีนอีก อืมเอาเอาขีดละภัยไม่น่ารอด โดนชามเมื่อกี้ แล้วเป็นไงต่อ โอ้โห ฉันว่าป้อมน่าจะไม่รอด โอ้ my gosh อาลีโอ้โห ไม่น่ารอดแท้อาลีฝั่งเราอ่ะ คืออาลีฝั่งเขาคือจัดจ้านเวอร์ ก็การคิดไปก่อนเนาะ เราจะไม่ยอมให้จบค่ะ มาโยเนะโลกความสวย โลกความสวย อันโลกความสวยเน่ค่ะ อ่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ และยังไงต่อ จะบวกอีกเหรอ เพื่อนเธอสองคนขิดแล้วนะจ๊ะ นี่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 พยายามเล็งอีซามิล่าก่อนนะ อีตัวดี โอ้ my god ได้ไหมได้ไหม โอ้ยเข้ามาลึกเวอร์ แต่มึงจะไปไหน เย้ นี่ค่ะ อย่างน้อยก็ตายนะ เก็บมันได้ไหม เก็บนางอาลีได้ไหม ต้องได้นะ เออ อย่างน้อยเก็บห้านี่ก็คือพลิกไฟได้แล้วหนึ่งกลุ่ม โอเค อย่างน้อยก็เริ่มแล้ว ฉันว่ามันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแบบเล็กๆน้อยๆแล้วนะ ถึงบ้านเราจะแหก แบบแหกแบบแหกแบบไม่รู้จะแหกยังไงแล้วนะ แต่ดูบ้านเขาไม่แตกสักป้อมเลยค่ะ แต่คือบ้านเรานี่คือแตกไปแล้วนะคะ สองทางป้อมในเนาะ โอเค อย่างน้อยก็ได้ เอ่อ บอลลอนนะ มาไว้ใช้สู้นะตอนนี้ โอ้ยโยโยเนะ เธอมีท่าแบบสไลด์ขึ้นมาไหมโอ้ฉันว่าไม่น่าได้นะ ไม่น่ามีละมั้ง อืม ชิ้นต่อมาฉันออก Star of Flowing Water แล้วกันเนาะ ก็จะได้แบบ ulti ได้บ่อยๆนะคะ ได้ลด cooldown ด้วย อ่ะ ยาโอะก็คือทำเลิศทำดี แต่เสียมังกรไปแล้วนะคะหนึ่ง เหมือนแบบคามิวมันมาล่อเมื่อกี้ คามิวเหมือนมาล่อให้ แต่มันก็ถูกต้องแล้วแหละ โอ้เลียวหน้าเสีย ulti แล้วจ้ะ เหมือนนางรู้นะว่าใครคือตัวปัญหาที่แท้จริงนะคะ แล้วยาโอ โอ้ my god ฉันว่าไม่น่ารอดอะ ชมทีไรก็คืออาถรรพ์ทำงานตลอดนะคะสำหรับยาโอะนะ ห้ามชมนะ โอเค โดนไหมอ่ะโดนอยู่ โดนอยู่ เหมือนทำได้แค่กันป้อมอะเพราะว่า ป้อมเราคือเสียเปรียบอะตอนเนี้ย อืมอ้าวเลียวนะเข้ามาว่ะอ่ะโลความสวยโลความสวยได้ไหมได้ไหมได้ไหมเย้ นี่ค่ะ แล้วคือ นางซามิล่าก็คือออกกันเวทแล้วนะ ได้ไหมฉันพยายามช่วยเธออยู่ ฉันพยายามช่วยเธออยู่ในโลความสวย โอเค ได้อยู่ ได้อยู่อะปาดา skill ดักยั่วๆโอเคอัลเลิศอัลเลิศค่ะ ฉันว่าอย่างน้อยก็ยังมีโยเนะนี่แหละที่ โอ้ยไม่ไม่อยากชมอ่ะกลัวชมแล้วแบบ อาถรรพ์ทำงาน แต่ไม่เป็นไรค่ะ คือ โยเนะคือน่าจะชมได้นะ ไม่ใช่ยาโอะไม่ใช่อาถรรพ์ยาโอะหล่อนกล้าเข้ามาไหมล่ะ คาเมล หล่อนกล้าไหมล่ะ เออ โอเค ก็ อืม ได้อีกสักป้อมไหมอะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เรา play safe ก่อนละกันนะตอนนี้ Oh my god คือฉันกับโยเนะก็พยายามที่จะแก้เกมนะ แต่ ดูทรงเพื่อนร่วมทีมแบบไม่ได้อยากแก้ด้วยนะคะ ก็คือไปตายสนั่นมาก Oh my god เอาไงต่อละทีเนี้ย โยเนะกับอาริก็ไม่ใช่ ยาโอกับอาริก็คือไปขิดก่อนเลยนะคะ ฉันว่าต้องอยู่ติดบ้านอ่ะ เอิมฉันไม่อยากให้ไปบวกเลย เดี๋ยวจะขิดกันนะคะ อ๋อ ฉันว่าสองตัวเนี้ยน่าจะล่อนะ น่าจะล่อให้ฝั่งนั้นเอา Elder แน่เลย ฉันว่าน่าจะใช่อ่ะอ่า ฉันว่าใช่แน่เลย ดูทรงแล้วแบบคือมันเงียบไงประเด็น เออ นานไง ฉันว่าแหละฝั่งนั้นได้ Elder ละค่ะ ชิ้นสุดท้ายยังไงก็ต้องเสริมความแรงด้วยลาบาดอนแหละเนาะ โอเค อืม ฝั่งนั้นจะเอาบาลอนอีกเหรอ จะเอาบาลอนหรือเปล่า อ๋อไม่ก็ไม่ก็ได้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 ไหมได้ไหมได้ไหม โอเคอ่ะเย้ นี่ค่ะ ulti ความสวยไปแล้วหนึ่งมุมคือเลิศมากนะ เอาดีๆแล้วเมื่อกี้ แต่ต้องระวังนะ เล่นต้องระวังนิดนึง เพราะว่าฝั่งนั้นนะคือมี Elder นะ คือเราก็เสียเปรียบเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว โอ้ ไงต่อไพ่ไปตายนอกกรอบมาก ได้ไหมได้ไหมได้ไหมฉันช่วยฉันช่วย นี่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 โอเค นี่นี่นี่โอ๊บได้ไหมโอ้โห นางอานางอาลีก็คือแบบแรงแค้นหรอ โอ้มี Elder แล้วคือมั่นนะ มี Elder แล้วก็คือมั่นไงเคชไปเลยนะคะ โอ้ my god ก็คือเหลือฉันเฝ้าบ้านอยู่คนเดียว จัดไปค่ะ โอ้โห คามิลจุดประสงค์เดินมาคือรู้เลยนะ ว่าจะมาตบดารานะอีดอก โอ้โห ช่วยฉันให้ได้นะ ถ้านางตายก็คือนางโยนนะ โอ้ my god คือจริงๆนางก็โยนแหละ แต่ว่าน่าเสียดายที่ฉันตายด้วยดิ อือหื แล้ว แล้วไฟที่ไม่มีฉันมันเป็นอย่างไร รอดไหมอะ โอ้โห โยเนะ เธอต้องทำ something นะ ให้มีปาฏิหาริย์อะไรแบบเนี้ย ได้ไหมอ๋อ ปาฏิหาริย์จะอยู่กับเธอไหม และปาฏิหาริย์จะอยู่กับเธอไหม สู้ได้ไหมอ๋อฉันว่าไม่น่ารอดนะ เอาดีๆ ได้ไหม ได้ไหม โอเค เคจ เอาอีกแล้ว สองคนนี้ บวกกันสนั่นเวอร์ อ่ะ ยาโอะ ฉันว่าไม่น่ารอดแล้วนะ โอเค ถ้าเก็บแทงมาได้ก็คือเลิศอยู่นะ เก็บแทงมาได้ก็คือเลิศนะอ่ะโลโลโลความสวย โอเค ได้อยู่ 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 อ่ะ ทุกคน อ่ะ ไปต่อ ไปต่อค่ะ ไปต่อ โอ้ my god ไปต่อ และไล่อยู่ไหม และได้อยู่ไหม ฉันจะเตรียมโลความสวยให้เพื่อน ไม่ต้องกลัว อ่ะ โลความสวยต่อ โอเค อ่ะ ยิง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 กระสุน อ่ะ เลิศ เลิศค่ะ โอเค ตอนนี้ก็คือฝั่งนั้นเหมือนจะพลาดกันตรงที่ฝั่งนั้นหิวยาโอะไปนิดหนึ่งนะคะ อ่ะ what เดี๋ยวยอมง่ายไปไหมอ่ะ คือคามิวฝั่งเธอยังไม่ตายเลยนะ คามิวฝั่งเธอสามารถมากันบ้านได้นะ โอเค ก็ฉันถือว่าความอดทนและความพยายามที่จะไม่ยอมแพ้ของฉันไม่สูญเปล่านั่นเองนะคะ โอ้ my god โอเค ตอนนี้ก็คือเหนื่อยจริงๆค่ะ <laughs> คือแบบ แต่ก็ตามนั้นแหละคือฝั่งนั้นเกิดจริงๆนะ แต่ฉันรู้สึกว่ามีหลายช็อตเหมือนกันที่แบบมาโยน ไม่รู้ว่าประมาทหรือว่ายังไงนะ แต่ก็คืออาจเป็นผลดีกับฝั่งเรานั่นเองนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ก็คือเล่นกับความพยายามเวอร์นะคะ ถ้าชอบใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง SERASEJAI ด้วยนะคะ และสำหรับใครยังไม่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะแล้วก็เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย